สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะวันนี้กลับมาเจอกับ Kru Bumbam อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะคะเราเรียนตัวเราไปแล้วนะเด็กๆทุกคนรู้แล้วล่ะว่าส่วนประกอบของเราอวัยวะของเราอวัยวะภายนอกอวัยวะภายในนะคะจากการทำใบงานแล้วคุณครูได้ตรวจข้อสอบข้อ คะแนนตรวจการให้คะแนนตรวจความถูกต้องของใบงานเด็กๆทำมาได้ถูกต้องนะคะแล้วก็สมบูรณ์ดีนะคะ ในบางคนที่ยังไม่ส่งให้เช็คตัวเองนะคะพอเข้ามาดูคลิปนี้แล้วว่าตัวเองเนี่ยทำใบงานเสร็จไหมนะคะคนที่เสร็จแล้วคุณครูก็ขอชื่นชมนะคะเก่งมากเลยนะคะอ่ะทีนี้ เราเรียนเรื่องตัวเราไปแล้วเราเรียนเรื่องสัตว์ไปแล้วนะคะว่าสัตว์เนี่ยแตกต่างกับพืชยังไงสัตว์ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่หาอาหารทานเองนะคะ ไม่สามารถ สร้างอาหารได้เองนะคะ ส่วนพืชวันนี้เราจะมาพูดถึงพืชกันเราพูดมาถึงเรื่องพืชแล้วนะคะส่วนประกอบของพืชเราก็พูดกันไปแล้วนะว่าพืชมีส่วนประกอบอะไรอ่ะชื่อส่วนประกอบนะคะเด็กๆดูในภาพเลยนะคะอ่าตั้งแต่รูปภาพสามมิติที่ครูให้ดูไปก็คือต้นมะเขือเทศอันนี้คือต้นพริกนะคะอ่าส่วนประกอบก็จะคล้ายๆกันเลยก็จะมีดอกใช่ไหมคะนี่ส่วนของดอกนะคะมีผลนะคะอ่ามีผลก็คือตัวผลก็คือพริกมีใบนะคะก็คือตัวสีเขียวมีลำต้นนะคะอ่าลำต้นแล้วก็มีรากแล้วหน้าที่ของเขาทำอะไรบ้างอ่าอย่างเช่นอะไรที่ทำหน้าที่สร้างอาหารคะ ส่วนที่ทำหน้าที่สร้างอาหารก็คือใบนะคะอ่านี่ครูจะสรุปให้ครั้งอีกครั้งหนึ่งใบสีเขียวนี่นะคะจะสร้างอาหารให้พืชนะคะพืชจะนำแก๊สมาปรุงเป็นอาหารนะคะแล้วก็ใช้เลี้ยงลำต้นอาหารที่เขาได้ก็คือน้ำตาลกับ แก๊สออกซิเจนนะคะเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของต้นสืบพันธุ์ก็คือเห็นไหมคะเขาชี้ไปที่ไหนส่วนที่ใช้ในการสืบพันธุ์ตัวนี้ก็คือดอก นะคะดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะเมื่อดอกเจริญเติบโตเต็มที่นะคะดอกก็จะร่วงหล่นแล้วก็กลายเป็นผลนะคะส่วนทำหน้าที่ชูกิ่ง ก้านใบและดอกก็คือตัวนี้เห็นไหมคะเขาชี้มาตรงกันเลยกับตัวของลำต้นนะคะ อ่าลำต้นนะคะ ส่วนทำหน้าที่ดูดน้ำอ่าทำหน้าที่เหมือนหลอดนะคะแทงลงไปในดินนะคะแตกแขนงออกไปเรื่อยๆนะคะตัวนี้ทำหน้าที่ดูดน้ำยึดลำต้นดูดน้ำและแร่ธาตุก็คือส่วนของรากนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะเขาชี้ไปที่ผลมาผลพริกใช่ไหมคะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและช่วยในการขยายพันธุ์ตัวนี้ก็คือ ผล และก็เมล็ด นะคะ ดังนั้นส่วนประกอบของพืชนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ส่วนนะคะ ก็คือดอก ผล ใบ ลำต้น แล้วก็ราก ผลนี่จะมีเมล็ดด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้เป็นสรุปความรู้ ทีนี้ อ่า พอเราได้รู้จักส่วนประกอบต่างๆของพืชแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของเขานะคะ อ่า เด็กๆว่าพืชเนี่ยให้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ประโยชน์ของพืชหนึ่งเขาจะ เมื่อกี้คุณครูพูดเกริ่นไปว่าเมื่อใบทำหน้าที่สร้างอาหารใช่ไหมเด็กๆ ใบนะคะทำหน้าที่สร้างอาหารจะได้น้ำตาลบวกกับแก๊สออกซิเจน คือตัวนี้นะคะ แก๊สออกซิเจนตัวนี้นะคะ ตัวแก๊สออกซิเจนตัวนี้ นะคะ อ่า จะ ทำหน้าที่เป็นแก๊สให้คนและสัตว์ใช้หายใจ หายใจทางไหนคะ หายใจทางจมูกนะคะ ตัวนี้เราจะหายใจมนุษย์และสัตว์หายใจเอาแก๊สออกซิเจน เด็กๆเห็นไหม หายใจเอาแก๊สออกซิเจน คนที่ให้ก็คือพืช อ่า ดังนั้นแก๊สออกซิเจนนะคะ อ่า ที่เราใช้นะคะ มีในอากาศ เพราะเกิดจากพืชเป็นผู้ผลิตนะคะ พืชสร้างออกซิเจนให้คนและสัตว์ ใช้เป็นอาหารนะคะ อ่า ทั้งเอามาปรุงแต่งอาหาร มาประกอบในอาหาร ผักสวนครัว อ่า ใช้ทานได้เลย เช่นผลไม้ อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ใช้เป็นยา ยามีอะไรบ้างลูก อ่า อย่างเช่นที่ดังๆตอนนี้ก็คือฟ้าทลายโจร อ่า ฟ้าทลายโจร อย่างนี้นะคะ อ่า ตอนนี้ที่ดังๆเลย หรือใบผักใบชะพู อย่างเงี้ย อ่า พืชที่อยู่ในสวนของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นยานะคะ เห็นไหม เคย เคยเห็นคุณแม่พูดไหม ข่า ขิง ตะไคร้เนี่ย พวกนี้เป็นยาทั้งหมดนะคะ อ่า แม้ประโยชน์ของพืชเยอะไหมลูก ทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม อ่า เช่นอะไร ต้นฝ้าย เอามาทอเป็นเสื้อให้หนูใส่ เห็นไหมคะ ผ้าฝ้าย อย่างเงี้ยค่ะ อ่า สร้างเป็นที่อยู่อาศัย อย่างเช่น อ่า ไผ่ อย่างเงี้ยค่ะ เอามาสร้างเป็นบ้าน ไม้พยุง ไม้เต็ง ไม้รัง ไม้สัก อ่า ต้นสัก อันนี้สักทองที่นิยมทำมาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นนี่คือประโยชน์ของพืชนะ มีอะไรบ้าง ทั้งให้ออกซิเจน ให้เป็นอาหาร ใช้เป็นยา ใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม ใช้เป็นที่อยู่อาศัย เด็กๆจะสังเกตสี่ข้อนี้ก็คือปัจจัยสี่นะคะ อาหาร ยา รักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย นี่คือปัจจัยสี่ของมนุษย์ ปัจจัยสี่ก็คือสิ่งที่มนุษย์จำเป็นต้องใช้ ในชีวิตประจำวันในการดำรงชีวิต เด็กๆสังเกตดูเวลาตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันอ่าพับที่นอนเสร็จแล้วหนูก็ต้องกินอาหาร ใช่ไหมคะ เจ็บป่วยหนูก็ต้องทานยา เวลาจะนอนนะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นหนูจะต้องมีเครื่องนุ่งห่ม หรือร่างกายปกปิดร่างกายไว้ก็ต้องมีเสื้อผ้านะคะนี่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เป็นที่อยู่อาศัยอ่าเราก็จะใช้พืชมาสร้างเป็นอาคารเป็นบ้าน ดังนั้นสิ่งที่มนุษย์ขาดไม่ได้ ก็เป็นประโยชน์ที่ได้จากพืชนะคะอ่าทีนี้เรามาดูใบงานกันนะคะ อ่าเรามาดูใบงานที่ ยี่สิบสาม นะคะ จะเป็นใบงานแรกที่หนูๆได้รับไปใหม่นะคะอ่าเรื่องของสิ่งมีชีวิตรอบตัวนะคะ นี่เป็นเรื่องก่อนที่จะถึงเรื่องสุดท้าย เรื่องสุดท้ายจะคืออ่าเรื่องสุดท้ายจะเป็นอ่า เรื่องของ อ่าบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับพืชรอบตัวเรานะคะ จะพูดถึงพืชนะคะอ่าเด็กๆเขาให้ทำอะไรอาจจะมีอยู่สองช่องนะคะอ่าช่องแรกจะเป็นรูปภาพมาให้ ช่องที่สองเด็กๆจะต้องเขียนชื่อ ของต้นไม้ที่เขาให้มา แล้วก็ช่องสุดท้ายจะต้องบอกประโยชน์ ในส่วนของประโยชน์เนี่ยคุณครูจะพิจารณาตามคำตอบ อาจจะไม่ตอบเหมือนคุณครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เราสามารถคิดว่าประโยชน์ของพืชต้นนั้นใช้อะไรได้มากมายนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูที่วิธีการตอบเนาะ อ่าเรามาดูก่อนว่าต้นแรกต้นแรกคือต้นอะไรลูกอ่าเขียนแค่ชื่อเขาต้นแรกคือต้นมะเขือเทศ อ่าเราจะเขียนชื่อก่อนนะคะอ่าคุณครูจะให้เขียนชื่อให้ครบก่อนมะเขือเทศทำไมรู้อ่าเราดูภาพสามมิติกันไปแล้วเด็กๆเห็นไหมคะจะมีผลสีแดงกลมๆนะคะมีใบสีเขียวนะต้นเล็กอย่างเงี้ยอ่ะเรารู้เลยว่าเป็นต้นมะเขือเทศถ้าในภาพในภาพใบงานมองไม่ชัดนะคะเด็กๆดูได้จากคลิปนะคะอ่าเด็กๆทำถูกหรือผิดคุณครูจะรู้เลยว่าเด็กๆได้ดูคลิปไหมนะคะต่อไปอ่าเด็กๆเห็นผลสีเหลืองๆไหมลูก ใบอ่ะบางทีจะคล้ายๆกันภาพที่สองกับภาพที่สี่ถ้ามองจริงๆตัวใบจะคล้ายกันเลยใช่ไหมลูกจะต่างกันที่สีของลำต้น แล้วก็ผลนะคะตัวนี้ก็คือต้นกล้วย อ่ากล้วยนะคะกล้วยเห็นไหมทำไมถึงรู้อ่าเพราะเราเห็นยังไงคะผลเห็นผลนะคะเห็นเครือกล้วยนะคะต่อไปนี้ตัวนี้ชัดมากนะคะเด็กๆเห็นบ่อยหน้าปกหนังสือเราก็มีนะคะตัวนี้เป็นรูปดอกไม้ต้นไม้นั่นเองค่ะก็คือดอกทานตะวัน อ่า ลักษณะเด่นของดอกทานตะวันก็คือมีดอกสีเหลืองนะคะ อ่า ตรงกลางเกสรเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นลักษณะเด่นของเขานะ อ่า ต้นสุดท้ายเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดบนทะเล อ่า ริมชายหาดนะคะ เพราะเป็นพืชที่ต้องการน้ำ นะคะ อ่า ต้องการน้ำ อ่า น้ำน้อยนะคะ ปลูกในพื้นที่ที่เป็นดินทรายได้ดีนะคะ รากเป็นรากฝอยนะ ตัวนี้ ตัวนี้จะมีผลเห็นไหม เราเห็นผลเป็นกลมๆ ตัวนี้คือมะพร้าว นะคะ อ่า ทีนี้ในส่วนของอันนี้ช่องนี้คือชื่อของพืชนะคะ ช่องที่สามจะเป็นประโยชน์ของพืช คุณครูบอกแล้วว่าช่องนี้เราสามารถตอบได้ตามดุลพินิจของเรานะคะ อ่า เราจะตอบยังไง อ่า มาดูอันแรก มะเขือเทศ มะเขือเทศมีประโยชน์ยังไง อ่า ใช้ในการ ประกอบอาหาร ทำอะไรได้บ้างลูก อ่า คุณครูจะเขียนรวมๆว่าใช้ประกอบอาหารนะคะ เช่น ทำส้มตำ อ่า เขียนเพิ่มก็ได้ ทำส้มตำ ทำอะไรลูก ผัดสปาเกตตี้ เคยกินไหม ผัดสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะ ไปนำทำมาเป็นซอสมะเขือเทศได้ไหม เขานำมาประกอบอาหาร มะเขือเทศมีประโยชน์มาก มีสารแคโรทีนนะคะ ทานแล้วมีประโยชน์นะคะ ช่วยเรื่องผิวนะคะ อ่า ทานเยอะๆนะคะ อย่าเขี่ยทิ้งนะลูก อ่า กล้วย อ่า มาดูข้อที่สอง กล้วย ประโยชน์ของกล้วยเยอะมาก มะเขือเทศเนี่ยเรายังใช้แค่ผล แต่กล้วยเนี่ย คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ประโยชน์จากพืชได้คุ้มค่ามากนะคะ อ่า เริ่มตั้งแต่ใบ อ่า ใช้ห่ออาหาร ใช่ไหมคะ อ่า ดอกปลี หัวปลีนะคะ ใช้ปรุงอาหาร ผลใช้สำหรับกิน นะคะ หยวกกล้วย อ่า จะเป็นตัวที่อยู่เนื้อในของกล้วยนะคะ เป็นตัวอ่อนๆนะคะ ใช้ปรุงอาหารได้ ลำต้น ใช้เป็นอาหารสัตว์ อ่า ลำต้นใช้เป็นอาหารสัตว์ ได้นะคะ ในตัวของกล้วยเนี่ย อ่า กล้วยเพื่อไปเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เขาจะมีน้ำเยอะนะคะ อ่า ใช้เป็นอาหารของสัตว์ได้ หรือในเทศกาลวันเพ็ญเดือนสิบสอง การลอยกระทงใช่ไหมคะ ก็จะนำส่วนประกอบของกล้วยมาทำเป็นกระทงนะคะ อ่า ส่วนดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันมีประโยชน์ยังไงลูก ดอกทานตะวันก็คือใช้ปลูกเพื่อ เพื่อ ตกแต่งนะคะ ประดับตกแต่งหรือเมล็ด อ่า เมล็ด ใช้ทานได้นะคะ อ่า เคยทานเมล็ดทานตะวันไหมลูก อ่า นำเมล็ดมาทานได้นะคะ ตัวนี้เด็กๆจะตอบยังไงก็ได้นะคะ คุณครูไม่ได้ฟิกนะ ต่อไปมะพร้าว มะพร้าวก็มีประโยชน์นะคะ มะพร้าวก็มีประโยชน์ ตัวผลมะพร้าวนี่มีประโยชน์ อ่า ใช้ อ่า ผล ใช้ รับประทานอ่าเขียนอย่างนี้ก็ได้ นะคะ น้ำมะพร้าวมีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็เป็นน้ำที่สะอาดนะคะ ดื่มได้นะคะ สรุปว่า อ่าในตัวนี้ อ่าในตัวใบงานนี้นะคะ เราจะสรุปชั่วโมงนี้นะคะ เรื่องของประโยชน์นะคะ แล้วก็ชื่อของพืช เด็กๆสามารถบอกได้นะคะว่าพืชแต่ละชนิดนะมีชื่ออะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ต้นแรก ผลสีแดงๆ คือมะเขือเทศนะคะอ่าต้นนี้มีผลนะคะ สีเหลืองๆนี่คือกล้วย ดอกสีเหลือง เกสรสีน้ำตาลเด่นชัด ตัวนี้คือดอกทานตะวัน ต้นมะพร้าวนะคะ มีลูกเกิดอยู่ริมชายหาดตัวนี้นะคะ คือมะพร้าว มะเขือเทศมีประโยชน์ในการใช้ประกอบอาหารทั้งส้มตำทำกับข้าวทำยำได้หมดนะคะ เป็นเครื่องเคียงเป็น เครื่องปรุงนะคะ เป็นส่วนประกอบทำให้อาหารมีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ หรือ บางคนบางไปสมัยปัจจุบันนิยมมาทำเครื่อง ประทินผิวก็คือทำครีมนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเขามีประโยชน์นะคะทำให้ผิวพรรณดีนะคะ ต่อไปกล้วยนะคะอ่าใบใช้ห่ออาหารนะคะ นี่คือส่วนของใบนะคะ ใช้ห่ออาหาร นี่แล้วก็ลำต้นใช้ไปเป็นอาหารสัตว์ได้นะคะ ดอกทานตะวันเมล็ดนำมาทานได้หรือปลูกเพื่อประดับตกแต่งบ้านนะคะ มะพร้าวผลนะใช้รับประทานใช้ดื่มนะคะ ใช้ดื่ม นะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็พูดถึงพืชนะคะ คุณครูย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องส่วนประกอบของพืช หน้าที่ของพืชใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ อ่านะคะ ทบทวนอีกคลิปนิดนึง คุณครูพูดอีกครั้งก็คือความว่าพืชคำว่าพืชเด็กๆต้องรู้ก็คือส่วนประกอบ แล้วก็หน้าที่นะคะ แล้วก็ประโยชน์นะคะ ให้อะไรบ้างอ่าดังนั้นเราจะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ชั่วโมงหน้านะคะอ่า เราเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ